ผู้ฉันร้อน
เอเล้ ชาแนล สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเที่ยงๆนะคะ วันนี้หลังจากที่ไปถ่าย MV มาเมื่อวานนะคะ วันนี้เราจะไปถ่ายแบบอีกค่ะพี่น้อง ถ่ายแบบไว้โปรโมทกลุ่มปิดนะคะ แต่ตอนนี้มาทำกับข้าวก่อนนะคะ มีลาบปลาตองค่ะพี่น้อง ซื้อมาไว้ก็เลยพี่แพรวเลยบอกว่ามาทำสุกให้นะคะ แล้วก็หมูแดดเดียวนี่ลุยชาแนลนะคะ สมพักค่ะเนี่ยพี่แพรวหมักสมพักนะคะ และตอนนี้ก็กำลังเจียวไข่อยู่นะคะ กำลังเจียวไข่อยู่ค่ะพี่น้อง เอาไข่ขึ้นใส่จานก่อนนะคะ เดี๋ยวใหม่ค่ะพี่น้อง นี่นะคะไข่เจียวของเราน่ารับประทานไหมคะ กลับปุ๊บ นี่ สีสันเหลืองอร่ามนะคะ เสิร์ฟกันเลยจ้า มาถึงแล้วนะคะ สถานที่ถ่ายทำที่แรกของเรานะคะ คือโรงเรียนบ้านหินเหล็กไฟค่ะ โรงเรียนโคกกองหินเหล็กไฟนะคะพี่น้อง ไม่มีนักเรียนนะคะ ไม่มีใครเลย มีแต่เรามาถ่ายแบบ คู่จิ้นนะคะ มาถ่ายแบบค่ะมื่อนี้พี่น้องน้องตุ๋ยกับน้องเคท มีพี่แพรวเป็นตากล้องนะคะ เพราะไม่มีตากล้องเพราะน้องตุ๋ยเป็นคนนั้นแสดง พี่แพรวก็เลยถ่ายเองจ้า ไปเดี๋ยว
แล้วก็หันหน้าแล้วก็ยิ้มให้กันหนึ่งสอง สามสอง แบบหัวกันนะแบบหัวคักเลยหันหน้าให้กันอะไรกับหัวหนึ่งสองสาม สี่ ผู้ฉันร้อน
โอเคที่พอดี
ไม่ปากไม่อร่อย ไม่สวย โอเค ทำเลยทำเลย โอเค
สถานที่แรกก็ถ่ายทำเสร็จแล้วนะจ๊ะถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะพี่น้องเล่นมาต่อสถานที่ที่สอง มาแวะกินข้าวกันค่ะร้านกาแฟเดี๋ยวรอชมบรรยากาศร้านต่อไปกันนะคะ ว่าเราจะไปนั่งร้านไหนจะไปถ่ายรูปที่ไหนนะคะ ตอนนี้ก็มาถ่ายต่ออีกหนึ่งร้านนะคะ อยู่ที่ร้านปลายฟ้าอำเภอเริงนกทาค่ะพี่น้อง บรรยากาศร้านนะคะเขาถ่ายกันอยู่ข้างนอกนู่น อยู่กับอาจารย์ ตั้มนะคะตั้มรถสูบครับพี่น้อง มื้อนี้ปล่อย MV ได้อาจารย์ตั้ม
ไปยังมีบ่
6 โมงนี่แหละ
โอ้
ตอนนี้ก็นั่งรอลุ้นนะคะเพราะว่าตื่นเต้นอ่ะตัวเองบ่ท่านเบิ่ง MV เขาบ่กล้าเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งพร้อมพี่น้องเลยค่ะ <laughs> บ่เบิ่งเดี๋ยวมาเรียนแล้วบ่เบิ่งเลย บ่รอเบิ่งพร้อมกันเลยว่ะไอ้เสีย ตื่นเต้นดีขนาด แม่คิงตานะ แม่คิงอ่ะทีม costume กะตามมาดูแลความเรียบร้อยนะคะให้น้องวินเนอร์น้องแคม น้องแคมโอ้น้องแคมเหรอเนาะ น้องแคมแล้วก็ น้องเต้ยนะคะ พี่น้อง มานำกันสามหนุ่มสามมุม มาถ่ายแบบ การร้าน ค่ะ นางรอลุ้น MV ค่ะพี่น้องรอปล่อย MV ตอนนี้5:30นะคะ 17:30 น.
มันปล่อยยังโมง
6 โมง 6 โมงตรง18 จ้า
ครึ่งชั่วโมง
รอ <laughs> บ่กล้าบ่กล้าเบิ่งบ่เบิ่ง ตา นี่นะคะ พามาเดินชมบรรยากาศของร้านนี้เนาะค่ะพี่น้องบรรยากาศดีนะคะมีมุมถ่ายรูปด้วย เป็นร้านกาแฟและรับล้างรถด้วยนะคะ อู้น้องวินเนอร์กำลังถ่ายอยู่น้องวินเนอร์น้องเตยนะคะ เดินชมบรรยากาศกันจ้า นี่นะคะบรรยากาศดีมากค่ะร้านนี้ กำลังถ่ายกันอยู่ค่ะพี่น้อง แม่ costume นะคะเมื่อกี้ก็ไปด้วยทุกที่นะคะ เพราะว่าดูความเรียบร้อยค่ะ
อัน
ขาดเราบ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง
พับหมดประมาณ4-5อันนะคะ
หลายคนมั้ง
เออนมรอเบิงเบิงตังเงือไม่ทิ้งนะคะ ก็คืออากาศมันอบอ้าวนะคะพี่น้องค่ะ
ยกโป่งเลยไม่ทิ้งทุกงานเลย
อัน
ค่ะ
ก็ หลายเซตพี่น้องเดี๋ยวเตรียมดูนะคะ
รอทุกคนนะ
สาว
จ๊ะ
สวยหล่อทั้งนั้นเลยค่ะ
จานมีก็มานะคะ ทีมงานคุณภาพจ้า
สวัสดีครับ
จานมีอยู่บ้านว่างๆเนาะบ่ได้เฮ็ดหยังมานำกันนั่นล่ะ
แม่นครับเบื่อเบื่อ
จังอบอุ่น
แม่นมันเป็นคอสตูมอากลาก
อากลากแบน
เอ้ย อ่านมา เรื่องนี้
อากลากแบนญี่ปุ่นครับ
ไม่ให้มาดูเลยนะ
เพิ่นล่ะ เพิ่นล่ะชุดมาดูย่าแม่ทำอะไรที่นั่นวะ
มองอะไร
เด้ย
ทีมงานมาเบิร์ดได้นี่ ทีมงานMV
ทีมงานMVเขาพี่น้องอันมื้อนี้พร้อมรุ่น
แมน 6 โมงแรงกันวะใหญ่
อันนักร้องไปทางหนึ่งนักดนตรีไปทางหนึ่งกับพี่น้องม่วนกรุ๊บเมื่อวานนี่ ตีเอ็นลองกองแกงตองแกง
ตีน้ำเพียงเขาเสย ไอ้บอกจะเปิดเพลงมวน
เอาล่อเบิ่งโลด ก็ผู้ร้องกับบ้านกาเบิ่ง
ฮาหวาน เห็นทีเสือเล็กน้อยมาหรือโคตรฮาเลย
รอชมพร้อมกันมันยังตื่นเต้นดี
เอา
นี่ครับบรรยากาศการถ่ายทำนะคะพี่น้องถ่ายแบบ Acting Cross
น้องนิวใส่แว่นตาถ่ายหรือยัง ไม่ใส่ตาเลยเนี่ยใส่ตาใส่ตา
สาวเอว27
เอาเร็วๆแฟนกันเลยก่อน
37หนูบอกผิด
เอ้ยก็ มัวแล้ว37
รวมมันหน่อยไป
เอาข้างนี้ออกมาแบะออกมาข้างเนี้ย
37นี่
เออข้าวแมวข้าวแมวแล้วยืด
เอาขึ้นไปทั้งสองเลย
น้ำตาลหวานหน่อย
หน่อยเลย
หวานหน่อยหวานเลย
เอาลงไหม
หนูเขาไม่เอา10 ปีแล้ว
นี่ เอาแขนลงไปเออนั่นแหละ
โอ้ยห่วงน้องเนาะยันตดแตก
เอาเร็ว เอาเร็วเร็วยืดตัวยืดตัวขึ้น
ตัวโอเค
หนึ่ง
สอง สาม
แล้วไปแล้วไป
<laughs>
แต่อ้อนหนัง39มันเป็นไปยังไง
อ้าว
อย่างนี้พวกกูจำดูได้
อันนี้ก็นิดเดียว
ดูได้แล้ววันนี้ มันเสือไหมนะ
เอายังหัวยังหัว
ตอนนี้ก็กลับถึงบ้านแล้วนะคะห้องกับมาเห็นกับข้าวต่อกับพี่น้อง พี่แพรวอยากกินต้มก๋วยจั๊บมาสั่นค่ะพี่น้อง ก๋วยจั๊บยวนก๋วยจั๊บอุบลนะคะนั่นแหละค่ะ ก็จากนี้ก็จะรับประทานอาหารนะคะสำหรับคลิปวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเอเรชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ก๋วยจั๊บของบ้านแสงทองฟินแลนด์นะคะ เสร็จแล้วค่ะ